ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ที่บ้านปลาครับผม กับบรรยากาศช่วงหกโมงแลงครับท่านผู้ชม แล้วก็ มืดฝนมาครับ แต่ช่วงนี้ก็ฝนไม่ตกเลยครับท่านผู้ชม แค่มืดมาเฉยๆครับ ว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมมารับชมหนังครับ
เราถึงดิ้นรนหาทาง
นี่ครับนั่งดูหนังครับ
แบบนี้
สารวัตรครับ ตอนนี้เรารู้ที่อยู่สุดท้ายของครอบครัวซอเยอร์แล้วครับ งั้นเชิญเขา
ครับวันนี้ก็มาอยู่บ้านป้าครับท่านผู้ชม ครับว่าจะนอนนี้คืนหนึ่งครับ ตอนเช้าก็จะออกไปทำงานครับ ก็พอดีก็พาแฟนไป ไปกับป้าครับไปเที่ยวงานงานน้อยนาปากช่องครับท่านผู้ชมเลย ผมก็ไม่ได้ไปครับ ไปมานั่งดูหนังกลางแปลดีกว่า
สะพานนั้นเชื่อมไปน้ำตก เราต้องขึ้นไปเรื่อย
ครับก็นั่งอยู่หน้าบ้านครับ ดูครับดูดูบรรยากาศครับ ช่วงมาที่แรกก็มืดตึ๊บเลยครับผม ก็สักพักก็มันไม่ตกเลยครับ นี่ครับนั่งดูหนังครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นก็ผมขอขอบพระคุณครับผมที่มาติดตามรับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพอเราะ Channel ครับผม ช่วงนี้ก็
พวกฉันแล้วสิ
ชั่วโมงยังไม่ถึงครับช่วยดันหน่อยครับผม
ไว้ เห็นฉันโง่เหรอ ก็เห็นอยู่ว่าทำกันไม่ได้ตอนที่เขาจ้างฉัน เอาฉันตายแน่ถ้าไม่ได้ของกลับไป ถ้านายจ่ายมันก็จบไปแล้วแต่นายไม่จ่ายคนฉลาดชอบนึกว่าตัวเองเหนือชั้นกว่าคนอื่นเสมอ แล้วเหนือชั้นไหมล่ะงานเดียว ฉันจะเอาตัวนาย ยึดไลฟ์นาย รวมทั้งของกลาง
วันนี้ก็
แล้วจะบังคับให้นายดูตัวของตัวเอง
พา นั่งชมบรรยากาศหนังครับ
โดยที่ไม่มีปัญญาจำจับ
อืมอากาศดีมากเลยครับ อากาศเย็นดีสบายดีครับท่านผู้ชม ครับ
ไอ้เจ้าขังตัวเองอยู่ในเพนท์เฮาส์สั่งเปิดให้ที
ระบบควบคุมชั้นเพนท์เฮาส์มีประตูหลัก เจ้าคงแยกระบบต่างหากออกจากตัวตึก ฉันใช้แท็บเล็ตสั่งเปิดประตูไม่ได้ เดี๋ยวนะ ดูเหมือนบิลซอเยอร์จะอยู่ในอาคาร แถมตรวจพบการเคลื่อนไหว ของเมียเขากับลูกๆพวกเขายังมีชีวิตอยู่
ไอ้เจ้า
ใช้กำลังยังไงมันก็ไม่เปิด ต้องใช้คนที่รู้ระบบที่นี่ และบังเอิญผมรู้จักคนที่เหมาะกับงาน
ซอเยอร์
ถ้าจะมีใครเข้าไปได้ก็เขานั่นแหละตอนนี้เขาอยู่ในตึก แค่หาตัวให้เจอ
ไม่ต้องหาให้เหนื่อย เรารู้เขาจะไปไหน
โอเคครับผมนะนะวันนี้ก็ถ่ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะเจ้านะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่ มานั่งดูหนัง หนังจอใหญ่ครับอยู่หน้าบ้านครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ